สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนชัดเจนแล้วกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ หากเข้าเกณฑ์มีสิทธิ์รับ 15,000 บาท ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้นะครับมีการแจกเงินเยียวยานะครับสำหรับบุคคลหลายๆกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม แรงงานอิสระนะครับกลุ่มประกันสังคมแล้วก็กลุ่มเกษตรกรนะครับตอนนี้งานก็เริ่มเบาบางลงนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็เลยกำลังมามองกลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ก็มีกลุ่มที่กระทรวงการคลังกำลังจะช่วยเหลือก็คือกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกบัตรประชาชนนะครับตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับแต่ผมขอบอกสักนิดนึงนะครับว่าข่าวนี้อยู่ท้ายๆนะครับก็ถ้าท่านไม่อยากดูข่าวอื่นท่านก็ข้ามไปได้นะครับไปดูท้ายๆ แต่ก็มีข่าวเกี่ยวกับมีคนถามท่านรัฐมนตรีอุตตมะนะครับว่าจะมีการต่อ6เดือนหรือไม่ด้วยนะครับถ้าท่านอยากจะดูรายละเอียดอื่นๆท่านก็ดูไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะมาว่าผมไปเชิญรับชมรายละเอียดกันได้เลยครับเผยรัฐบาลทุ่มงบ 3.5 แสนล้านบาทอุ้มคนไทยแล้ว 50 ล้านราย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผย รัฐบาลใช้งบรวม 3.5 แสนล้านบาท จากงบ รวม 5.5 แสนล้านบาทเพื่อจ่ายเงินเยียวยาคนไทยทุกกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 แล้วรวม 40-50 ล้านราย แต่อ้ำอึ้งไม่ยืนยันว่าจะจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทต่ออีก 3 เดือนด้วยหรือไม่ เหตุต้องรอศูนย์ติดตามโควิด -19 ของรัฐบาล ยืนยันสถานการณ์ในวันข้างหน้าก่อน นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เดินทางไปยังกรมประชาสัมพันธ์ เพื่อติดตามความคืบหน้า ในการรับเรื่องร้องเรียนและทบทวนสิทธิ์ของผู้ลงทะเบียนตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทในวันสุดท้ายสำหรับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้นายอุตตมะกล่าวถึงยอดรวมการใช้เงินงบประมาณเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบด้านรายได้ หลังการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ว่า กระทรวงการคลังได้ใช้เงินแล้ว 3.5 แสนล้านบาท จาก 5.5 แสนล้านบาทเพื่อดำเนินการในเรื่องดังกล่าว ผ่านการให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากรายได้รวม 40-50 ล้านราย โดยแบ่งเป็นการให้ความช่วยเหลือ ผู้ที่มีแรงงานอิสระไปแล้ว 15 ล้านราย จากจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 16 ล้านราย กลุ่มแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม 10-11 ล้านราย กลุ่มเกษตรกรอีก 10 ล้านราย รวมทั้งยังจะให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มที่มีความเปราะบางทางสังคม กลุ่มตกหล่น การเยียวยา กลุ่มชายขอบอีกราวๆ 10 ล้านราย อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังยังเหลือเงินงบประมาณสำหรับใช้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอีก 200,000 ล้านบาทนั้น นายอุตตมะย้ำว่า กระทรวงการคลังกำลังพิจารณา มาตรการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม โดยการจัดตั้งกองทุน เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มผู้ประกอบการรายเล็กๆ ที่ยังมีปัญหาความยากลำบาก ในการเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนของธนาคารพาณิชย์ เนื่องจากไม่เคยมีประวัติการกู้เงินกับธนาคาร หรือเคยมีประวัติการกู้เงินที่ไม่ดี รวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยว ที่ยังไม่สามารถกู้เงินได้ ทั้งนี้ การจัดตั้งกองทุนนี้จะมีมูลค่าเกิน 10,000 ล้านบาท แต่ไม่ถึง 200,000 ล้านบาท โดยสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจน ในเรื่องเป้าหมายการใช้เงินของกองทุน รวมถึงการดำเนินการด้วย ส่วนการให้ความช่วยเหลือบริษัทที่ยังคงพยายามรักษาการจ้างงานไว้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่ากำลังพิจารณาอยู่ นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยังได้กล่าวเพิ่มเติมถึงแนวโน้มในการจ่ายเงินเยียวยาต่อเนื่อง ในเดือนที่ 4 ถึงเดือนที่ 6 ว่ายังตอบไม่ได้ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ยังต้องติดตามดูถึงสถานการณ์โควิด -19 ต่อไป และรัฐบาลต้องเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเป็นอย่างไร เนื่องจากมีคณะกรรมการติดตามสถานการณ์โควิด -19 อย่างใกล้ชิด ซึ่งจะคอยพิจารณาว่าควรจะปรับเปลี่ยนมาตรการหรือเพิ่มเติมมาตรการอย่างไร อย่างไรก็ตามนายอุตตมะ ยังย้ำด้วยว่าทางกระทรวงการคลังจะดูเรื่องงบประมาณประกอบด้วย ตนจึงยังตอบไม่ได้ว่าจะให้เงินเยียวยาต่ออีกอย่างไรหรือไม่ ทั้งนี้นายอุตตมะยังกล่าวว่าในวันนี้ วันที่ 15 ตนได้มีโอกาสมาเยี่ยมศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงการคลังที่เปิดดำเนินการที่กรมประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องประชาชน ที่มีความเดือดร้อน และต้องการให้รัฐบาลช่วยดูแลเยียวยา ทั้งนี้ ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์แห่งนี้ได้เปิดทำการมาได้พักใหญ่แล้ว ซึ่งตนต้องขอขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์และ พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ที่กรุณาเอื้อเฟื้อให้กระทรวงการคลังเข้าใช้พื้นที่ได้ เนื่องจากเห็นว่ามีประชาชนเดินทางมาค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตาม ตนยังคาดว่าจำนวนพี่น้องประชาชนที่ยังคงเดินทางมากรมประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง จนถึงขณะนี้ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 7,000 ถึง 8,000 รายแล้ว โดยกรมต่างๆในสังกัดกระทรวงการคลัง ยังได้ระดมเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยให้คำแนะนำและรับเรื่องราวปัญหาต่างๆ ทั้งนี้ตนขอเรียนว่านโยบายของรัฐบาลนั้น ยืนยันจะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างครอบคลุม และครบถ้วนให้ได้มากที่สุด ส่วนแนวทางในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนนั้น หากเรื่องใดที่ตรงกับการดูแลและรับผิดชอบของกระทรวงการคลัง เช่น ผู้มีอาชีพอิสระ กระทรวงการคลังจะรับไปดำเนินการ แต่มีบางเรื่องอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่น หรือหน่วยงานอื่นต้องดูแลนั้น กระทรวงการคลังจะจัดแยกเป็นเรื่องไป เพื่อส่งให้กระทรวงอื่นๆรับไปแล้วดูแลต่อ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังย้ำด้วยว่า ขอให้ประชาชนอย่าได้เป็นห่วง กระทรวงการคลังจะส่งเรื่องและประสานงานให้หน่วยงานอื่นๆ รับไปดูแลโดยตรงต่อไป และแนวทางนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลัง ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และมีความพยายามกันอย่างเต็มที่ เนื่องจากเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยพบปัญหาการแพร่ระบาดจากเชื้อโควิด-19 การเตรียมการช่วยเหลือประชาชน รัฐบาลได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการของรัฐบาลจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน แม้การรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนั้น แต่อย่างไรก็ตามกระทรวงการคลัง ได้ขยายระยะเวลารับเรื่องราวร้องทุกข์เพิ่มเติมโดยประสานงานกับ ธนาคารของรัฐ 3 แห่งคือ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ให้เปิดพื้นที่ในสาขาเพื่อรับเรื่องต่อ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคม 63 นี้ ทั้งนี้เนื่องจากกระทรวงการคลังพบว่าผู้ร้องเรียนส่วนใหญ่ที่มานั้นยังมีปัญหาเรื่องการผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยาแล้ว แต่ยังมีปัญหาติดขัด เรื่องการรับโอนเยียวยาเข้าบัญชีผู้ลงทะเบียน รวมถึงยังมีปัญหาการเปิดบัญชีเงินฝากใหม่ หรือการเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ยังไม่เรียบร้อย และเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจึงเห็นว่า หน่วยงานที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าวนี้ ต้องเป็นธนาคาร ดังนั้นจึงต้องให้ผู้ลงทะเบียนที่มีปัญหาเรื่องบัญชีเงินฝาก เดินทางไปที่สาขาของธนาคารโดยตรงจะดีกว่า และหากรายใดยังมีปัญหา ในเรื่องอื่นๆก็ยังสามารถยื่นเรื่องต่อสาขาธนาคารให้รับเรื่องไว้ได้เลย ส่วนความคืบหน้าของผู้ที่จะถูกตัดสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากกระทรวงการคลังจะมีจำนวนเท่าใดนั้นนายอุตตมะกล่าวว่า ปัจจุบันกระทรวงการคลังกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาและใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว เนื่องจากที่ผ่านมา มียอดผู้ได้รับสิทธิ์แล้วกว่า 14 ล้านราย และการจ่ายเงินได้ทยอยดำเนินการมาจนครบ กว่า 10 ล้านรายแล้ว อย่างไรก็ตามผู้ลงทะเบียนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาดังกล่าวนี้ กระทรวงการคลังจะพิจารณาว่าควรเข้ามาตรการช่วยเหลือใดบ้าง เนื่องจากมีผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากกระทรวงการคลังจำนวนมาก ที่เข้าเกณฑ์ต้องรับเงินเยียวยาเกษตรกร กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เริ่มจ่ายเงินเยียวยาวันนี้ และบางส่วนอาจต้องไปตามมาตรการของสำนักงานประกันสังคมสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จทั้ง 1.7 ล้านรายนั้นนายอุตตมะกล่าวว่ากระทรวงการคลังกำลังพิจารณาเป็นรายๆเพื่อดูว่าสาเหตุการลงทะเบียนไม่สำเร็จนั้นเกิดจากอะไร เนื่องจากพบว่าหลายรายที่มีปัญหาในเรื่องของชื่อผู้ลงทะเบียนไม่ตรงกับบัตรประชาชน ซึ่งต้องมาดูแลทบทวนกันใหม่อีกครั้งว่ามีเหตุหรือไม่ส่วนคนกลุ่มดังกล่าวยังจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทด้วยหรือไม่นั้น ยังต้องพิจารณาเป็นกรณีไป โดยการจ่ายเงินเยียวยาต้องพิจารณา จะเป็นไปตามเกณฑ์คุณสมบัติของผู้รับสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้และหากพิจารณาแล้วว่าเข้าเกณฑ์กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินให้เลย อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังย้ำว่า ยอดผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จล่าสุดลดลงเหลือ 1.1 ล้านรายแล้วเนื่องจากในนี้จะเป็นผู้ที่มีอาชีพเกษตรกรด้วย ซึ่งกระทรวงการคลัง ได้ส่งรายชื่อให้กระทรวงเกษตรแล้ว นี่นะครับที่ผมบอกว่ามันอยู่ท้ายๆนะครับ ก็คือ คนกลุ่มนี้นะครับแม้จะไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแต่คือท่านต้องไปยื่นเรื่องต้องไปร้องเรียนนะครับตอนนี้ยังทันนะครับก็คือให้ไปยื่นที่3ธนาคารของรัฐนะครับทุกสาขาทั่วประเทศจะหมดภายในเดือนนี้นะครับและนี่นะครับท่านอุตตมะยืนยันชัดเจนนะครับว่าต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับก็คือให้ไปดูเกณฑ์เดียวกันกับ มาตรการเราไม่ทิ้งกันนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆก็คือท่านจะได้หรือไม่ได้นะครับท่านก็ใช้เกณฑ์คุณสมบัติเดียวกับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จนั่นเองนะครับ แต่คือท่านเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ยื่นนะครับก็ไปยื่นดูนะครับเพราะว่าลำบากกันทุกคนนะครับเวลานี้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ